ครับก็โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาตินะครับ ไม่รู้ว่าคณะตัดต่อของเราตัดสั้นยาวแค่ไหนยังไม่รู้นะครับ <laughs> จากยาวๆนะครับ ถ้ายาวเกือบ 15 นาทีนะครับ แต่ตัดสั้นลงนะครับ เพื่อให้ดูครอบคลุมของ งานที่เราทำนะครับ ส่วนแรกที่ทางเมื่อวานนี้ ทางโรงเรียนก็นำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ค่อยลงนำเสนอของ การจัดการดำเนินงานของ DQ นะครับ ขออนุญาตนำเสนอ จากคลิปนี้นะครับ
โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ตั้งอยู่เลขที่ 51 ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบ ภายใต้การบริหารงานของนายจีรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ นายบุญยงจินตนกุล นายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชา รองนายกเทศมนตรี นายอุทัยวรงค์ ปลัดเทศบาล ดร.ธำรงชุมนุม รองปลัดเทศบาล และนางสาวสุมนทาหานวงศ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีดร.สราวุธทองตัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิสัมสยาแก้วพิกุล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นางสาวสิรินภาคนมั่น รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคคล นางสาววิยดาหวังชนะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และนายรณกิจก้อนภูธร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 1,811 คน ครู 102 คน พนักงานจ้างตามภารกิจ 5 คน ลูกจ้างประจำภารโรง 2 คน พนักงานจ้างทั่วไป 4 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน ครูต่างชาติ 2 คน แม่บ้านและยามรักษาความปลอดภัย 6 คน เจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลและห้องสมุด 2 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลง
ครับเพื่อกระชับเวลานะครับ ขออนุญาตลัดวิดีทัศน์นะครับ <laughs> เนื่องจาก ของเรา มันควรเป็นบริบททั่วไปของโรงเรียนนะครับ นะครับขออนุญาตลัดพอดีอาจารย์อนุชัยโหลดคลิปผิดมานะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ครับ ครับ
ทำให้โรงเรียนได้รับการ
ประมาณนี้นะครับ เริ่มต่อจากนี้เลย
ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการวิจัย กลไกการขับเคลื่อนนวัตกรรม ระบบนิเวศการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความฉลาดรู้เรื่องดิจิทัลกรณีศึกษา การเสริมพลังครูเพื่อเสริมความฉลาดรู้สู่นักเรียน พุทธศักราช 2567 โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และทีมวิจัยจากสำนักบริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ขั้นการวางแผน 1. คณะครูฝ่ายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 9 คน ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี 2. ฝ่ายบริหารและคณะครู ร่วมกันวางแผนการนำ DQ ลงสู่ผู้เรียน โดยการประชุมกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย เพื่อหาแนวทาง วิธีการในการพัฒนาผู้เรียนให้ความฉลาดรู้เรื่องดิจิทัลจำนวน 8 ตัวชี้วัด โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และบูรณาการจัดการเรียนการสอนเข้ากับทุกรายวิชา 3. วางแผนจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 170 คน โดยอบรมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ DQ ความฉลาดรู้ดิจิทัลทั้ง 8 ตัวชี้วัด ขั้นการดำเนินกิจกรรม 1. จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 170 คน โดยอบรมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ DQ ความฉลาดรู้ดิจิทัลทั้ง 8 ตัวชี้วัด ในวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประธานเปิดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งในกิจกรรมจะมีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบป้ายนิทรรศการในความรู้ตัวอย่าง DQ จากสื่อโซเชียลเป็นต้น 2. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. ให้นักเรียนเข้าศึกษาเรียนรู้ DQ ในเว็บไซต์ thinkdigital.app โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ DQ ทั้ง 8 ทักษะ 4. ให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้ DQ ในเว็บไซต์ของคุณครูฝ่ายชั้นมัธยมศึกษา 5. ให้นักเรียนจัดทำผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ DQ ขั้นการนิเทศติดตาม 1. คณะครูสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้รับการนิเทศติดตามแบบออนไลน์ จากทีมวิจัยสำนักบริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. มีการนิเทศติดตามจากคณะผู้บริหารเป็นระยะ 1. ประเมินผลจากการทดสอบนักเรียนและผลงานของนักเรียน 2. ประเมินจากความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู จากการเข้าร่วมโครงการวิจัย กลไกการขับเคลื่อน นวัตกรรมระบบนิเวศการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความฉลาดรู้เรื่องดิจิทัล กรณีศึกษาการเสริมพลังครู เพื่อส่งความฉลาดรู้สู่นักเรียน ของโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ส่งผลให้ครูมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ยุคดิจิทัลแก่นักเรียน และส่งผลให้นักเรียนสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมในศตวรรษที่ 21 อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไป
จริงๆแล้วนะครับ ปกติเราตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้คือสายชั้นม.1 นะครับ แต่ตอนนี้เราขยายไปยังม.2 ม.3 นะครับ ในเรื่องของให้นักเรียนได้ศึกษาในเว็บ แอปพลิเคชันนะครับที่ thinkdigital.app นะครับที่ทางคุณครู เตรียมพัฒน์ส่งให้นะครับ ก็ให้นักเรียนไปทดลองเล่น ก็น่าจะ ได้ 90% นะครับ นักเรียนที่เข้าไป เรียนนะครับในตรงจุดนั้นนะครับ ก็คิดว่านักเรียนก็โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ติด เล่นผ่านแอปนะครับ แล้วก็โหลด กิตติบัตรนะครับ ส่งคุณครูนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังมีได้หลายคนนะครับที่ ยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็ให้นักเรียนอัปโหลดขึ้น Google Drive ให้นะครับ ที่แต่ละคนเรียนเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการยังไม่เสร็จเท่าที่ควรนะครับ ในส่วนของการดำเนินงานของเรานะครับ ก็ถือว่านักเรียนของเราก็ได้รับความรู้เพิ่มเติม นะครับ เกี่ยวกับ DQ เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยโรงเรียนของเราไม่ได้เน้นที่ DQ เดียวนะครับ ก็ เน้นไปทุก 8 ทักษะเลยนะครับ ก็ให้ความรู้เบื้องต้นไปนะครับ เพื่อให้นักเรียนของเราได้มีความรู้เกี่ยวกับ DQ นะครับ
ค่ะครับสวัสดีค่ะ ขอแทรกเพิ่มเติมครูโอภาสนะคะ จริงๆ โครงการนี้นักเรียนตื่นเต้นมาก ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้เขาขออยากมาด้วยพอดีโรงเรียนปิดก็เลยมากินกับข้าวโรงแรม เขาอยาก present อยากทำให้รู้ว่าเขาได้รับประโยชน์จากกิจกรรมนี้มากๆนะคะ เราสอดแทรกในทุกแผนการเรียนรู้แต่วิชาหลักในวิชาเรียนปกติ แล้วนอกเหนือจากโครงการที่ทำไปแล้ว เราก็ยังมี pop-up มี standee มีบอร์ด อย่างที่ท่านอาจารย์เห็นเมื่อวานนะคะ ติดตามอาคารเรียนโรงเรียนทุกที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูภายในโรงเรียน เดี๋ยวส่งเข้าไลน์ DQ วิชาการ ท่านรองวิดาหวังชนะก็ตรวจรับรองว่าใช้ได้ ก็นำมาใช้ในรายวิชา อันนี้คืออาคารเรียนของเราค่ะ นักเรียนก็ศึกษาตามบันไดตามหน้าห้องเรียนนะคะ หน้าห้องน้ำก็มีค่ะ ปลูกฝังเล็กๆน้อยๆให้ได้ศึกษา ตัว standee ก็มี ค่ะ ไม่มากก็น้อย นอกจากนี้เราก็ได้จัดสรรที่เก็บโทรศัพท์ค่ะ จำเป็นมาก เพราะเวลาเรียนจริงๆในศึกเราจะไม่ใช้โทรศัพท์นอกจากวิชาครูภาค ถ้าวันไหนที่เราจะไม่ใช้โทรศัพท์นักเรียนจะรู้เอาวันนี้เอาโทรศัพท์ขึ้นมานักเรียนจะฮะ นักเรียนจะงงทำไมครูวันนี้ไม่เก็บเอาวันนี้ใช้งานจาก โทรศัพท์ให้เรียนรู้เรื่อง DQ ค่ะ อันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่ที่ครูเองก็ปรับตัวนะคะในการใช้ DQ สอน นะคะ ขอบพระคุณค่ะ น้องมุกมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะที่จริงก็ พี่โอภาสน่าจะพูดไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูวรนิตนะคะ ส่วนตัวของหนูเองนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่นวลนะคะ อาจารย์นวลนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเว็บ แอปของ Viggle นะคะ ที่แรกหนูก็งงว่าเอาภาษาจีนเราจะไปบูรณาการยังไงได้บ้าง พูดถึงว่า AI หรือ DQ มันเป็นรอบตัวแต่เราไม่เคยหยิบยกขึ้นมาให้มันเด่น หรือว่านักเรียนจะมีความรู้ด้านนี้ได้ยังไงนะคะ หลังจากที่อบรมไปก็แอบคิด แต่พอลองไปนึกว่าจะเอาไปใช้ในภาษาจีนยังไง ก็ลองเปิดคลิปวิดีโอที่อาจารย์วอนนะคะได้สอน Viggle มาปุ๊บ เด็กนักเรียนให้ความสนใจมากค่ะ ตื่นเต้นมาก เราก็เลยสามารถสอดแทรกเข้าไปได้ว่าเนี่ยแค่เขามีรูปรูปเดียวนะลูกเขาสามารถเอารูปเราอะไปทำเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้ หรือแค่รูปรูปเดียวเอาไปหน้าเราไปเต้นได้ เด็กๆก็ให้ความสนใจแล้วก็อยากทำอยากลองทำเราก็สามารถป้อนข้อมูลพื้นฐานหรือว่าความรู้พื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับ DQ ทั้ง 8 ด้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบอาจเกี่ยวกับความปลอดภัย หรือความรู้ทั่วไปความมั่นคงสิทธิการใช้นะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ ก็ส่วน เหมือนวิชาภาษาจีนนะคะบูรณาการอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็สอดแทรกให้เขารู้การสืบค้นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะก็จะเป็นการซึมซับไปเรื่อยๆแม้กระทั่งหน้าห้องจีนก็มีติดบอร์ดของความรู้ด้าน DQ นะคะเพื่อปลูกฝังให้เขาได้อ่านวันละเล็กวันละน้อยก็น่าจะต่อยอดพัฒนาได้อีกไกลเลยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ ดิฉันคุณครูณัฐธิราบุญที่ไพโรจน์นะคะขอ เพิ่มเติมนะคะก็คือ โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาตินะคะหลังจากที่เราจัดการอบรมให้นักเรียนแล้วนะคะแล้วก็เรานำลงสู่ วิชาเรียนทั้งหมด8กลุ่มสาระเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาระดมความคิดกันต่อว่านะคะว่าโรงเรียนของเรานะคะเพื่อจะเตรียมรองรับนะคะสมศรอบที่5นะคะซึ่ง เราจะครบรอบในปี 2569 นะคะซึ่งสมศจะเข้ามาตรวจสอบเราอีกนะคะก็คือรอบที่5นี้นะ ท่านศึกษานิเทศนะคะกิตติพัฒดีนะคะบอกว่า จะมีตัวชี้วัดอีกตัวนึงก็คือตัวชี้วัด DQ นะคะที่สมศท่านจะตรวจสอบด้วยเราก็เลยมาหาค้นหา Best Practice ของเราหรือว่านวัตกรรมนะคะซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้คิดนะคะระดมความคิดกันสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะคะชื่อนวัตกรรมของเราก็คือการจัดการเรียนรู้ฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียนเพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะซึ่งความเป็นมานะคะแล้วก็ความสำคัญของปัญหาเราก็จะทราบดีว่าปัจจุบันเด็กๆหรือว่าเยาวชนในยุคไอทีเนี่ยพอเขาเติบโตขึ้นมาแล้วเขาเกิดมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือนะคะทีนี้ความแตกต่างของเขาที่เขาจะใช้ชีวิตมันแตกต่างจากยุคของเรานะคะก็คือต่อไปเขาจะเป็นยุค Gen Z นะคะ Gen Alpha นะคะซึ่งเราก็จะเป็น คนตกยุคต่อไปนะคะทีนี้เมื่อ อุปกรณ์ดิจิทัลมันมีเข้ามาในการใช้ชีวิตนะคะมันก็จะมีทั้งโทษแล้วก็ทั้งประโยชน์นะคะเสร็จแล้วทีนี้ โรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติก็เลยมีความสนใจที่จะศึกษาเรื่องการจัดการเรียนรู้ฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียนเพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือ วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้ฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียนเพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะแล้วก็เพื่อศึกษาผลการจัดการเรียนรู้ ฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียนเพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะขอบเขตของการวิจัยหรือว่าขอบเขตของการศึกษาของเราก็คือกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2567 จำนวน 170 คนนะคะ ตัวแปรนะคะที่เรา ศึกษานะคะก็คือการจัดการเรียนรู้ฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ ซึ่งเราได้สังเคราะห์ขั้นตอนการวิจัยนะคะ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ของเรา เราออกแบบขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ของเราเป็นแบบ Science Factory Model นะคะ ก็มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นที่ 1 ขั้นวินิจฉัยความต้องการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ Self Assessment นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ขั้นกำหนดปัญหาการเรียนรู้นะคะ Identity Learning Goal นะคะ ขั้นที่ 3 ขั้นวางแผนการเรียนรู้ Plan for Learning นะคะ ขั้นที่ 4 ขั้นกิจกรรมการเรียนรู้ Activity นะคะ ขั้นที่ 5 ขั้นแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ Communication นะคะ ขั้นที่ 6 ขั้นความรับผิดชอบของชุมชน Leadership นะคะ ขั้นที่ 7 ขั้นพลเมืองดิจิทัลนะคะ สร้างสรรค์ Yourself นะคะ ซึ่งแนวคิดทฤษฎีของเรานะคะ ก็เราได้มาจากการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานนะคะ สืบเนื่องมาจากโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติของเรานะคะ การที่สมศเข้ามานะคะ นวัตกรรมหรือว่าเบสของเราก็คือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ เราก็มองเห็นแล้วว่าแต่ละกลุ่มสาระวิชาของโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติของเราสามารถเอาการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน มาบูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มความทักษะการฉลาดทางดิจิทัลได้นะคะ วิธีการดำเนินงานของเรานะคะก็คือศึกษาแนวคิดทฤษฎีนะคะ แล้วก็สร้างนวัตกรรมนะคะ ก็ได้นวัตกรรมขึ้นมาก็คือ Science Factory Model นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะก็คือคู่มือการจัดการเรียนรู้แบบฐานโครงงานดิจิทัลนะคะประกอบไปด้วยแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เครื่องมือการวัดและประเมินผลนะคะ เครื่องมือการวัดและประเมินผลของเรายกอย่างเช่น แบบสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แบบประเมินการจัดการเรียนรู้แบบฐานโครงงานดิจิทัลพัฒนาทักษะผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดิจิทัล และผลการจัดการเรียนรู้ KPSA ก็คือด้านความรู้ ด้าน K นะคะ ทักษะ แล้วก็ด้านทักษะกระบวนการ P ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือ A ด้านการมีส่วนร่วมก็คือ S นะคะ แล้วก็แบบทดสอบ DQ จำนวน 40 ข้อ ซึ่งเป็นของโครงการนะคะ ซึ่งได้มาจากทางท่านคณะอาจารย์นะคะ วิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็มีการสัมภาษณ์ การสังเกต การทำงานกลุ่ม การทำงานบุคคล แบบ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็ แบบประเมินทักษะทางด้านดิจิทัลนะคะ KPSA นะคะ แล้วก็แบบทดสอบ มีวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลก็เป็นค่าสถิติ ค่าเฉลี่ย แล้วก็ร้อยละ ส่วนผลการของการวิจัยนะคะ อยู่ระหว่างการดำเนินการ แล้วก็สรุปผลก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะคะ ต่อไปก็คือตัวอย่างของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับของคณะคุณครูทั่วๆไป ก็จะมีจุดประสงค์2ส่วนนะคะ ก็คือจุดประสงค์ของการเรียนในรายวิชา แล้วก็จุดประสงค์การเรียนทักษะความฉลาดทางดิจิทัลนะคะ อย่างเช่น เราเรียนกันเรื่องการบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตัวอย่างนะคะ วิเคราะห์ปัญหาของการซื้อสินค้าออนไลน์ ใช้เครื่องมือดิจิทัลในการรวบรวมและนำเสนอข้อมูลนะคะ แล้วก็3เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการซื้อของออนไลน์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ทีนี้ สมรรถนะของผู้เรียนก็จะมีสมรรถนะของรายวิชาของเรา แล้วก็สมรรถนะทักษะความฉลาดทางดิจิทัล8ทักษะนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างของกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นขั้นตอนที่1ขั้นวินิจฉัยความต้องการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสำรวจความรู้พื้นฐานของนักเรียนด้านคำศัพท์ความหมายความสำคัญของการบริโภคนะคะ แล้วก็ นักเรียนบอกความหมายได้นะคะ อันนี้ก็คือขั้นวินิจฉัยความรู้พื้นฐานทั่วไปของแต่ละรายวิชา แล้วก็สามารถวินิจฉัยพื้นฐานความรู้ของทักษะทางด้านดิจิทัลนะคะ ขั้นที่2นะคะ ขั้นกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ก็ครูนำเสนอ นักเรียนเกี่ยวกับเป้าหมายการเรียนรู้การบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ ครูและนักเรียนเลือกกัน อันนี้เป็นเป้าหมายการเรียนรู้ก็คือคุณครูกับนักเรียนช่วยกันเลือกเป้าหมายการเรียนรู้ผ่านสื่อดิจิทัล กิจกรรมนี้นักเรียนและครูเลือกเป้าหมายการเรียนผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เนื่องจากเป็นสื่อออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ขั้นที่3ขั้นวางแผนนะคะ ก็ ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะ ตามความ คละตามความสามารถนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มรับไปกิจกรรมเรื่องตะกร้า TikTok นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับการซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ลูกค้าไม่ได้สินค้าตรงตามที่ซื้อถูกร้านค้าหลอกลวงนะคะ แต่ละกลุ่มวางแผนดำเนินการก็คือเป็นขั้นของการวางแผนดำเนินการการเรียนรู้แบบโครงงานนะคะ อันนี้ จะเป็นทักษะการคิดวิเคราะห์ที่เด็กนักเรียนได้รับนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการวางแผนนะคะกำหนดปัญหาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล แล้วก็บันทึกข้อมูลการ ซื้อสินค้านะคะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 4 กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Activity นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้จากสื่อนวัตกรรมดิจิทัลรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราเลือกมาก็คือแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ นักเรียนนำเสนอ เรื่องการบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ครูและนักเรียนผลัดกันเล่าประสบการณ์การซื้อของจับจ่ายซื้อของในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ อันนี้ก็จะได้รับทักษะ การเปรียบเทียบทักษะ DQ ที่นักเรียนได้รับก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดีนะคะ รู้จักแยกแยะว่า แอปไหนที่หรือว่าร้านค้าร้านไหนที่ควรจะซื้อร้านค้าร้านไหนที่ไม่ควรซื้อนะคะ นักเรียนตอบคำถามนะคะ จากที่คุณครู สอบถามคำถามไป ในกิจกรรมตะกร้า TikTok นะคะ ขั้นดำเนินการนะคะ นักเรียนสามารถกำหนดปัญหานะคะ เมื่อเรียนดูวิทัศน์แล้วนักเรียนกำหนดปัญหาแนวคำตอบก็อย่างเช่น ซื้อของออนไลน์ใน TikTok ไม่ให้โดนหลอกลวงต้องทำอย่างไรนะคะ ซึ่งในกิจกรรมขั้นตอนนี้กิจกรรม ทักษะ DQ ที่ได้คือทักษะที่ 3 ด้วยนะคะทักษะการรักษาความปลอดภัยของตัวเองในโลกไซเบอร์ก็คือหลังจากที่คุณครูโอภาสนะคะใน8กลุ่มสาระเราจะมีคุณครูโอภาสนี่จะเป็นกลุ่มสาระหลักที่จะเป็นการ เรียนหรือว่าสอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการสร้างตัวตนนะคะใช้ชื่อจริงแล้วก็รักษาข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วทีนี้เมื่อคุณครูโอภาสหรือว่า วิชา วิทยาการคำนวณหรือว่าวิชาคอมพิวเตอร์สอนนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนพื้นฐานที่การรักษาข้อมูลส่วนตัวเสร็จในแต่ละรายวิชาก็จะเอามาบูรณาการลงไปสู่ของแต่ละรายวิชานะคะซึ่งนักเรียนก็จะได้ทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณครูก็จะสอนแทรกทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอก็คือในการที่นักเรียนจะสืบค้นข้อมูลนักเรียนจะมีเวลาที่สืบค้นข้อมูลในเวลามากน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะขั้นแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาถึงปัญหาการแก้ไขปัญหาในแต่ละกรณีนะคะเสร็จแล้วก็คิดต่อยอดว่าสามารถบูรณาการได้ในวิชาใดบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นทักษะของ รายวิชาก็คือทักษะสรุปการสรุปลงความคิดเห็นแล้วก็นักเรียนได้ทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลการศึกษากิจกรรมตนเองอยู่ในตะกร้า TikTok โดยนำเสนอหน้าชั้นเรียนพร้อมกับสนทนาร่วมกับครูและเพื่อนนะคะ เพื่อการวิเคราะห์ว่าแต่ละกลุ่มนะคะมีการกำหนดปัญหาการเลือกวิธีการแก้ปัญหาและหาทางออกอย่างไรเพื่อป้องกันการหลอกลวงการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนการรับผิดชอบของชุมชนนะคะนักเรียนร่วมกันบูรณาการร่วมกับวิชาอะไรได้บ้างแนวคำตอบเช่น การงานอาชีพสร้างผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเช่นอุบลเรานะคะมีหมูยอสับปะรดเค็มก๋วยจั๊บสำเร็จรูปจากนั้นนำสินค้าพวกนี้มาขายใน TikTok นะคะ นักเรียนก็สามารถคิดวิเคราะห์ได้ว่าหรือลงสู่ความคิดเห็นได้ว่า จังหวัดของเรามีอะไรที่เป็นสินค้าที่ มีชื่อเสียงนะคะครูนำสนทนากับนักเรียนต่อว่าผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเช่นหมูยอเค็มสับปะรดหรือว่าก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนำมาขายใน TikTok ได้ไหมนักเรียนจะมีแนวทางในการขายสินค้าอย่างไรเพื่อให้เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะแนวคำตอบก็คือผู้ขายต้องสร้างและบริหารจัดการอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองไว้ได้อย่างดีทั้งในโลกออนไลน์และก็โลกความจริงนะคะอัตลักษณ์ที่ดีก็คือการที่ผู้ใช้สื่อดิจิทัลสร้างภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ของตนในแง่บวกนะคะมีการระบุชื่อสินค้าชัดเจนวันเดือนปีที่ผลิตวันและวันหมดอายุสถานที่ผลิตส่วนประกอบของเลขอย.สินค้าเป็นต้นนะคะขั้นตอนที่7นะคะเป็นขั้นสุดท้ายนะคะก็คือขั้นพลเมืองดิจิทัลนะคะเป็นผู้เรียนเราจะนำเอาความรู้ที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะไปประยุกต์ใช้กับดิจิทัลเพื่อให้เกิดความทันสมัยตามความสนใจและความถนัด ของผู้เรียนนะคะโดยครูผู้สอนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาเจตคติด้านความฉลาดทางดิจิทัลแล้วก็ผู้เรียนสามารถนำความรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆมาสรุปผลอภิปรายผล แล้วสามารถนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เหมาะสมได้นะคะก็คือ สรุปได้ว่านะคะกิจกรรมตะกร้า TikTok นะคะนักเรียนนอกเหนือจะได้ความรู้นะคะการบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับความรู้ทางด้านทักษะทางด้านดิจิทัลนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ เอามาเป็น ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะค่ะสำหรับโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาตินะคะ ก็มีการนำเสนอขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ภาพมีอะไรถ่ายภาพกันนะคะ ค่ะ